สวัสดีค่ะมิ้นท์รานวีค่ะ
สวัสดีค่ะ เดนิส เจลินชาค่ะ
วันนี้เราสองคนขอมารับหน้าที่พิธีกรรายการสีสันบันเทิงด้วยกันนะคะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าวันนี้เราสองคนจะมาประกาศพร้อมกันให้ทุกคนได้รู้ว่าละครกลเกมรักที่เราเล่นด้วยกันเนี่ยกำลังจะได้ on air ให้แฟนๆได้ดูแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ ทุกคนคงงงใช่ไหมคะว่าทำไมถึงเป็นเราสองคนมายืนอยู่ตรงนี้ แทนที่จะเป็นคู่พระนาง แต่ว่าวันนี้เพราะอะไรคะ บอกไปเลยค่ะเดนิส
เพราะว่าคู่ของลลิสากับอันดานะคะ เป็นคู่ที่เข้มข้นที่สุดในเรื่องนี้เลยค่ะ เป็นแนวแบบเพื่อนรักเพื่อนร้ายค่ะ วันนี้เราสองคนก็เลยขอมายืนคู่กันเพื่อให้ทุกคนได้เห็นในโหมดที่รักกันก่อน เพราะว่าในละครเนี่ยหนูร้ายจัดเต็มใส่พี่มิ้นสุดๆเลยค่ะ
อุ๊ย อันนี้ก็ต้องไปรอดูในละครนะคะ ตอนนี้เราสองคนก็ขอพาไปดูออเดิร์ฟสกู๊ปพิเศษจากละครกลเกมรักกันก่อนค่ะ ไปดูเลยค่ะ
เข้มข้นตั้งแต่บทมาเลยค่ะ เรื่องราวชีวิตของเด็กสาวกำพร้าสองคนที่เติบโตมาด้วยกันในมูลนิธิ จนกลายมาเป็นเพื่อนรัก ก่อนที่ความสัมพันธ์จะเปลี่ยนไป เมื่อหนึ่งในนั้นต้องการแย่งชิงทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อแทนที่ชีวิตของอีกคนสองนางเอก new gen มิ้นท์ รัญชน์รวี เดนิส เจลีลชา วัดฝีมือกันในบทอันดาและลาลิสา เดนิสอายุ 16 แต่ต้องรับบทที่โตกว่าอายุจริงหลายปี เจ้าตัวตั้งใจหนักมาก เข้าฉากทุกครั้งพลังมาเต็ม confirm ความสามารถโดยพี่มิ้นที่ต้องปะทะ feel เพื่อนรักเพื่อนร้ายกันทั้งเรื่อง ยืนยันว่าแซ่บเกินวัยสุดๆค่ะ
พี่มิ้นน่ารักมาก จริงๆตอนที่เราแบบเจอกันครั้งแรกคือตอนเวิร์กช็อปค่ะ
โอ้ย
แล้วเราก็มีแบบไลฟ์สไตล์หลายอย่างที่ตรงกัน
character ค่อนข้างแบบฉีกกับตัวน้องเยอะเหมือนกัน มีอะไรหลายอย่างที่แบบว่าน่าจะอายุเท่านี้น้องจะยังไม่เคยทำอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งแบบเก่งมากแล้วก็สามารถถ่ายทอดแล้วก็ทำออกมาได้ดีมากๆ
รวมถึงประสบการณ์ต่างๆของตัวละครที่พบเจอหนูก็ยังไม่เคยเจอมาก่อนนะคะ ใช่ก็เลยต้องทำ research เยอะมากเลยค่ะ
อันนี้ก็ถูกกระทำเยอะเหมือนกัน พอเจอน้องที่ไรก็แบบโดนอีกแล้วเหรอ
จะบอกว่าความแซ่บเขาเนี่ย up level ขึ้นเรื่อยๆ เหมือนแบบปลูกพริกอะค่ะพี่มันก็แบบเติบโตขึ้นเรื่อยๆ
สองพระเอกก็ไม่เบา ไอซ์ ภาณุวัฒน์และน้องใหม่อู๋ กิตติภณมีความสัมพันธ์ทางสายเลือดเป็นลูกพี่ลูกน้อง แต่โตมากับการแข่งขันและปะทะความสามารถ ทั้งเรื่องธุรกิจและความรัก กับบทพีมและอนนท์หนุ่มอูเป็นพระเอกเรื่องแรก เจอบทยากแต่โชคดีมากเพราะได้พี่หนุ่ยสุทธสิทธิ์ผู้จัดและผู้กำกับ ช่วยปั้นให้เข้าถึงตัวละครอนนท์แบบละเอียดทุกฉาก
ผมรับรองได้ว่าคู่นี้ดุเดือดแน่นอน เพราะว่าจะฟาดฟันแล้วก็เกิดการแย่งชิงกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของธุรกิจแล้วก็เรื่องของความรัก เราจะต้องมาสู้กัน
เกรงใจพี่ไอบ้างแต่พี่ไอก็คอยบอกตลอดว่าเฮ้ยอูลุยเลยเต็มที่ตบตบไหล่แล้วก็แบบเฮ้ยอูเอาอีก
อูมีความตั้งใจสูงมากๆ แล้วก็เป็นตัวละครได้ค่อนข้างไวครับ
เราจะได้เห็นในตอนแรกก็คือได้เห็นวิวที่สวยมากๆ ทีมเป็นนักธุรกิจครับ แต่ว่าไลฟ์สไตล์ของทีมก็จะเป็นยูทูบเบอร์เราจะมีทั้งบนเขาบนดอย น้ำตก พี่หนุ่ยให้กระโดดลงน้ำอีก เราจะได้เห็นซีนที่แบบว่าตัวพีมกระโดดลงน้ำตกจะหนีอะไรต้องไปติดตามดูบอกเลยว่าตื่นเต้นแน่นอน
ยังมีนักแสดงรุ่นใหญ่พร้อมปล่อยพลังเพียบทั้งอนิงนิรุตพี่ไก่สุปราณี เฟร็ดอริสลา แจ๊บเพนเพชร กบทรงสิทธิ์ อุ้มอาภาสิริ เพ้นกิตการ มาสนุกเข้มข้นกับกลเกมรักทุกคืนวันพฤหัสบดีและวันศุกร์เริ่มตอนแรก 2 พฤศจิกายนนี้ค่ะ
เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง ละครกลเกมรักนอกจากมีนักแสดงนำทั้ง 4 คน เป็นนักแสดงดาวรุ่งและนักแสดงน้องใหม่ทั้งหมดแล้วนะคะ เรื่องนี้ต้องขยี้ผู้จัดหนุ่ยสุทธสิทธิ์แห่งค่ายซุปเปอร์ฟูจิแมนค่ายน้องใหม่ที่มาทำละครให้ช่อง 3 เป็นครั้งแรก และผู้จัดยังควบหน้าที่ผู้กำกับด้วย ถึงความแปลกใหม่ในละครเรื่องนี้ค่ะ
มันเป็นโปรเจกต์ที่สามารถที่จะผลักดันนักแสดงหน้าใหม่ได้ mood tone ของละครเรื่องกลเกมรักอะครับ ก็จะมีความเป็นแบบ โรแมนติกดราม่าแอคชั่นหน่อยๆอะไรเงี้ยมีแอคชั่นหน่อยๆใช่ครับแล้วก็ มันเหมือนกับ วิธีการถ่ายทำหรือวิธีการเล่าเรื่องคือมันก็จะเป็นไปตามสมัยเนาะก็อะไรที่ไม่จำเป็นเราก็จะไม่เล่าในเรื่องนี้ เราจะเล่าเดินตามเส้นเรื่องเรื่องหลัก เพราะว่าเรื่องหลักมันมีหลายเส้นแล้วอะไรเงี้ยเราก็จะแบบมีความคือละครมันมีความจริงจังมากขึ้น จะมีความจริงจังมีความเป็นแบบทันสมัยมากขึ้น แล้วก็เป็นตามยุคสมัยมากขึ้นนะครับ พี่เองทำงานกับพวก มิวสิกวิดีโอมาค่อนข้างแบบนานมากอะไรเงี้ยฮะก็จะถนัดเรื่องการเล่าภาพ ทำให้แบบว่าบางที mood tone ของมันก็จะมีความแตกต่างจากละครทั่วไปพอสมควรอะไรเงี้ยฮะ เคมีนักแสดงเนี่ยในความ ที่ ให้เรื่องให้แบบเป็นเบอร์หนึ่งเลยคือเรื่องของความเป็นเพื่อน ระหว่างตัว อันดากับ ลิอลิสาอะไรเงี้ยฮะก็คือเรื่องเนี้ยคู่เนี้ยจริง ๆ แล้วมันเหมือนเป็นแกนเรื่องอยู่ เพราะว่าเขาเริ่มต้นมาตั้งแต่แบบเพื่อนที่มูลนิธิจนแบบเหมือนกับมาหักกันอะไรเงี้ยฮะมาขโมยชีวิตอะไรต่างๆนานา คือเขาสองคนน่ะเคมีดีมากไงอยากลองให้ดูให้ชมกันนะครับ
มารอชมความแปลกใหม่ของกลเกมรักกันนะคะ ที่สำคัญมาช่วยกันตัดสายสะดือให้เดนิสกับอู และมาดันมิ้นกับไอซ์ให้ดังเป็นพลุแตกกันนะคะ
ว้าว
เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง
นี่เราแค่ดูสกู๊ปละครนะคะ หนูยังตื่นเต้นขนาดนี้ ไม่อยากจะนึกเลยค่ะ ว่าตอนละคร on จะตื่นเต้นขนาดไหน เพราะว่าเนี่ยเป็นเรื่องแรกของหนูด้วยค่ะ
พี่ก็ตื่นเต้นไม่แพ้กันเลยค่ะ ทุกคนต้องมารอดูความเก่งของน้องนะคะ เรื่องนี้เดนิสใส่เต็มมากมิ้น confirm ค่ะ
พี่มิ้นก็อวยกันเกินไปแล้วค่ะ แต่ว่าเรื่องเต็มที่เนี่ยทุกคนเต็มที่กันมากจริง ๆ ค่ะ ยังไงทุกคนก็อย่าลืมมาให้กำลังใจอันดากับลลิสาเยอะๆนะคะ
ค่ะสำหรับวันนี้พวกเราสองคนก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันในละครกลเกมรักนะสำหรับวันนี้สวัสดี
สวัสดีค่ะ